เอาสวัสดีครับ ก็มาดูข้อสองกันต่อนะข้อสองก็บอกว่าแม่ไก่เล้าหนึ่งออกไข่ นะครับ ทั้งหมดสามสิบฟอง นะ อ่าเราก็ลองนึกภาพก่อนนะฮะนะมันมีสามสิบฟอง นี่นะฮะ สามสิบฟอง ถ้าทุกห้าฟองนะครับ ไข่จะฟักออกเป็นลูกเจี๊ยบได้สามตัวนะครับก็คือ ในสามสิบฟองเนี่ยนะฮะห้าฟอง นะห้าฟอง มันจะฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบสามตัว นะครับอ่าลูกเจี๊ยบกุ๊กไก่กุ๊กไก่สามตัว ออกมาเป็นกุ๊กไก่สามตัวนะฮะ อยากทราบว่ามีลูกเจี๊ยบทั้งหมดกี่ตัว เออก็ไม่ยากนะฮะก็ห้าทีก็สามตัวที นะครับห้าตัวทีก็เท่าไหร่ครับก็สามตัวทีหนึ่ง นะเด็กๆคิดอย่างเงี้ยนะครับ นะห้าเมื่อไหร่จะครบสามสิบแล้วครับ นะก็วิธีคิดก็คือเอาอะไรครับ ก็คือเอาสามสิบหารห้า นะ มันจะได้ออกมาหกครั้งถูกไหมครับ ก็คือมันจะมีอย่างเงี้ยห้าอย่างเงี้ยนะครับทั้งหมดหกครั้ง ห้าฟองหกครั้ง นะหนึ่งครั้งจะออกสามตัวถูกไหมครับ นะเพราะหกครั้งออกกี่ตัวล่ะ นะเราก็ทำไงครับก็เอา เออ เราก็เอาหกคูณสาม นะ หกคูณสาม หกคูณสามได้เท่าไหร่ครับ หกคูณสามก็ได้สิบแปด เห็นไหมครับงั้นตอบออกมาเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยสิบแปดตัว นะเพราะนั้นนี้อันนี้หกอันนี้ก็หกนะครับ โอเคครับอันนี้ง่ายๆนะครับนะแต่ว่าเออมันจะมีเทคนิคนะครับมีเทคนิคที่ ถ้าเรียนถ้าเรียนกับครูเชียร์ครูเชียร์ก็จะสอนเทคนิคที่มันจะมองง่ายกว่านี้นะครับอันนี้ในคิดแบบคร่าวๆนะครับคิดแบบคร่าวๆนะครับโอเคครับวันนี้เอาขอจบข้อสองนะครับเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูในข้อสามถัดไปครับสวัสดีครับ